ล่องเรือเมื่อลมพริ้วโชยมา หวนรำลึกถึงวันเวลาเก่าๆหลังสวนบ้านเรา ไม่เคยเงียบ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาท่านมา ชมโรงเรือนะของคุณชัยรัตน์ คนที่ ชอบกีฬาเรือยาว เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ท่านหนึ่งของ คนหลังสวนเลยนะครับ มาดูบรรยากาศโรงเรือที่นี่กัน
ชาวสวนทั่วไปสุขใจรื่นรม
นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ ของ เรือ หลังสวนนะครับ ก็จะมีการเขียนลาย ลักษณะอย่างนี้เดิมทีนั้นเรือหลังสวนก็จะเป็นเรือขุดนะครับ เป็นเรือขุด และต่อมาก็ มีเรือที่ เป็นเรือประกอบ เป็นเรือต่อ ก็มาในช่วงหลังๆนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูเรือแปดลำนี้ยังเป็นเรือขุดนะครับเป็นเรือขุด ซึ่งอยู่ในโรงเรือของ คุณชัยรัตน์ ที่นี่ ที่ บริเวณบ้านควรนะครับ ซอยสถานีเก่าคลองขนาน นี่ถือว่าเป็นคนรักเรือเลยนะครับ เป็น ลูกหลานของพี่น้องชาวหลังสวน ชอบเรือมากๆ <laughs> จึงได้สร้างโรงเรือใหญ่โต นะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศของ โรงเรือของคุณชัยรัตน์มาฝาก อย่างนี้นะครับ ก็ มาก็ได้ถามไทยกัน เห็นว่าไม่ได้เป็นฝีพายเรือนะครับ ไปดูเรือ ชอบไปดูเรือ อ่าไปดูสาวๆนะ <laughs> หยอกน้องๆเออ
นะครับเดี๋ยวไปไปดูเขาทำ
เหมือนเราเลย
เรือแปดนะครับ ไปอีกหน่อยนึง ไปดู การทำเรือแปดของที่นี่ นะครับตรงนี้เป็นตำบลบ้านควร ก็ พาท่านมาเที่ยวชม บรรยากาศของ หลังสวน และก็มาดูโรงเรือนะครับ ยังไม่มีโอกาสพบกับคุณชัยรัตน์เห็นว่าไปติดธุระอยู่นอกพื้นที่ ไม่เป็นไรเรามาดูเรือ
ไอ้ยา มาเที่ยวเจอพักพวกกันอีกครับพี่น้อง เออ นะ มาดูเขาทำเรือแปด ทำเยอะแยะเลย นะครับบ้านควรถือว่าแหล่งเรือแปด นี่ ท่านหลายท่านก็อาจจะเห็นแล้วนะครับ ท่านผู้นี้โค้ชเรือนี่ <laughs> น่า เออ อันนี้คืออะไรนะ
กงครับ
อ๋อกงนะ อืม เป็นกงเรือนะครับเดี๋ยวไปดู พาท่านมาชมอย่างนี้นะครับ โอ้ มาแล้วคึกคักเลยนะครับ นี่ หลายลำเลยนะครับตอนนี้ครับสวัสดีครับมีอยู่สามลำนี่ โอ้สวย โอ้มางามเลย โอ้เห็นทรงแล้วก็สวยเลยนะครับ ไอ้ยา
นี่ครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ <laughs> แหมอยู่ตามแต่นี้ <laughs> ลาไปตักลำดู <laughs> สวยนักน่ารักเรงน่ารักครับพี่น้อง เรือ นะครับ หลังสวนนี่ก็แหล่งเรือยาวขึ้นโขนชิงธง นะโอ้โห หางมาเรียวเลย นะ <laughs> เออ นะครับ ให้เห็นบรรยากาศ กันอย่างนี้นะครับ
มัน ไม่เข้ารูปครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ซึ่งก็รือ
เอามาผ้าเปลี่ยนรูปไหมครับ
อ๋อนี่มา
ผ้าเป็นรูปปอรัตนชัยด้วยนะ
อืม
หลับในความมันปอรัตนชัยครับ
อ๋อ
มาผ้าเป็นรูปอันนะ
ลำลำไหนหรือลำเนาะ
ลำตีความริมไฟนู้นครับ
อ๋อควายนุ่นนะ
ปอรัตนชัยลำ
อ๋อรัตนชัยเนี่ยเขาจะเอาเป็นทรงนั้นนะครับ คือ หมายความว่าถ้าทรงไหนมันได้ที่ได้สวนก็ <laughs> ก็ต้องเอากันเอาเอากันให้ได้ อันนี้ก็พาใหม่ นะครับ
อันนู้นก็เกี่ยวเรื่องมาส่วนซี่
เป็นเรือ ฮะ
เกี่ยวเรื่องมาส่วนซี่
นั่นน่ะ เออ
หลับที่ได้เข้มที่ปากโอ้ครับก็เกี่ยวเรื่องเหมือนกันทำจากทีเนี้ย
เออนะ โอ้เขียวเหลืองมึก ก็ของสวนศรีวิทยานะครับ ที่น้อง พยุงศักดิ์ก็เป็นโค้ชอยู่ เห็นว่า ไปได้เชมมา ปากตะโกก็ทำที่นี่นะครับ นี่ เมืองเรือยาวหลังสวน ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะ คือปล้ำถ้าพูดบ้านเราเรียกปล้ำ ปล้ำเอาไว้ได้
โคตรแปะ เรียกโคตรแปะ
<laughs> นะครับนี่รู้จักกันอยู่เนี่ยเห็นหลายคลิปคลิปแล้วโคตรแปะโคตรแปะเนี่ย นะ
ตรงสระตรง
ถ้าว่า เออ
ตรงสระตรงนี้น่าจัดแข่งเรือเป็ด
นั่นนะ
อย่างสวยเลยครับ
คือโคตรแปะเนี่ยเอาตาว่าพอถึงฤดูกาลพายเรือถ้าว่าจับหลำไว้บนบกไม้บนลิงไม้เขาตายขึมขำ <laughs> คือนี่สายเลือดเลยนะครับหมายความว่าสุดๆในการที่ เอ่อเรื่องของอยู่กับเรือยาวนี่นะครับ อยู่กันอยู่มานานแล้วก็ เรือยาวนี่เป็นกีฬาที่จะต้องใช้ความอดทน ความทรหดอดทนทั้งร่างกายและจิตใจวันนี้ได้พาท่านมาดูบรรยากาศ ของการต่อเรือ ท่านนี้ก็ช่างน้อยนะครับ เดิมก็ช่างน้อยสุราษฎร์ แต่มาอยู่นี้อยู่หลังสวนผมจะเรียกช่างใหญ่แล้ว เพราะงานเต็มไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นะครับนี่ลำนี้ของสวนศรีนี่ มากี่แชมป์แล้วสองสองละ สองแชมป์ฝีมือช่างที่นี่ซ้ายขวาก็เช่นเดียวกัน นะครับ มากันหลายแชมป์
ลำนุปอรัตนชัย
ลำนี้คือปอรัตนชัยนะครับอืม มาได้เห็นกันอย่างนี้ ไม่ธรรมดา วันในวางให้ช่างหน่อยทำให้เราตะลำทีวะ ก็เราทำผิดเรสก็เรา ติดเครื่องห้าง <laughs> ติดเครื่องว่าแพ้ใคร อย่าส่งเดทก็เราติดเครื่อง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เห็นทีจะต้อง ลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้นี่มา ได้ทั้งเห็นโรงเรือ แล้วก็เห็น ที่เขา มาทำเรือกันนะครับ ก็เป็นความสุขนะครับสำหรับคนที่ ชอบเรือยาว อืม โอเค
โอว่าหลังสวนหวนรำลึกไปหัวใจเป็นสุขเอ่ย